ไปกันต่อดีกว่าค่ะพี่หนุ่ม
เอาละครับเรื่องราวต่างๆของการเดินทางหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคุณเสร็จภารกิจของคุณไหว้พุ่งไหว้พระเรียบร้อยแล้วเนี่ยคุณก็เดินทางไปเส้นทางที่ไปอำเภออู่ทองคุณไม่ต้องไปอู่ทอง พอในเส้นทางสายนี้จะมีทางเลี้ยวขวาไปที่ตลาดรส
ค่ะ
122ที่เราเคยคุยกันไปแล้วคุณเห็นไหมไปทำบุญแล้วนี้คุณก็ไปท่องเที่ยวละ
ใช
คุณจะดูตลาดเก่าๆคุณจะรับประทานอาหารริมแม่น้ำท่าจีนอะไรก็แล้วแต่คุณก็ทำไป
่ อือฮึ
ทีนี้การเดินทางมีอย่างนี้น้องสลาฮะพี่หนุ่มจะแนะนำให้คุณเดินทางจากกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
เส้นทางสายนี้ถ้าจะไปไหว้พระนะ ไปเส้นทางบรมราชชนนี จำได้ใช่ไหมคะ
ใช่
เสร็จแล้วเนี่ยจะมีแยกไปสุพรรณบุรีคุณก็ไปในเส้นทางสายนั้นละ
ค่ะ
สุพรรณบุรีก็คือกาญจนาภิเษก
อือฮึ
ไปถึงคลองบางใหญ่อย่างที่บอกว่าให้มองทางด้านขวามือจะเห็นวัดคงคาไปนมัสการหลวงปู่ทวดซะก่อนหนึ่งวัดนะ
อืม
หลวงปู่ทวดปุ๊บเนี่ยนะคุณก็เข้าไปบนจะต้องเข้าอาคารนะนุสลาไม่ได้ท่านไม่ได้อยู่ท่านไม่ได้เป็นสถานด้านล่างนะ
อือฮึ ค่ะ
คือเขาสร้างอาคารนี้ใหญ่มากเลยแต่ว่าคุณเข้าไปในอาคารแล้วก็เดินเขามีบันไดขึ้นไปซ้ายกับขวา เดินขึ้นไปด้านบนสุดเนี่ยก็หลวงปู่ทวดท่านประดิษฐานในองค์ใหญ่มากแสดงว่าฐานในการสร้างเนี่ย จะแข็งแรงมากนุสลา
อือฮึ
เพราะว่าโดยปกติเนี่ยเราจะเห็นว่าเวลาเขาสร้างพระเกจิอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่จะอยู่ที่กลางลานใช่ไหม
ค่ะ
แต่นี่อยู่บนอาคารชั้นสูงเขาต้องการให้อยู่สูงสุดนะเสร็จแล้วเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ยก็นมัสการศาลเจ้าแม่ตะเคียนทองแล้วก็ศาลเจ้าแม่ศรีเกต คุณก็ขับรถออกมาเชื่อมถนนกาญจนาภิเษกเหมือนเดิม
ค่ะ
แล้วก็มาเชื่อมกับถนนบรมราชชนนี ไปเส้นทางนี้เลยแล้วก็คุณต้องไปนี่เลยนะฮะไปที่ตลาดท่านาก่อน
อืม
ทำไมต้องไปที่ตลาดท่านานุสลาฮะอย่างที่บอกก่อนถึงตลาดท่านาจะมีวัดกลางบางแก้ว
นั่นน่ะสิ ค่ะ
หลวงปู่บุญหลวงปู่เพิ่ม ท่านได้สร้างในเรื่องของพิพิธภัณฑ์ ให้ไปศึกษาเรื่องราวต่างๆการสร้าง เขาเรียกพระเครื่อง สมัยโบราณโบราณเนี่ยว่าเขาสร้างกันแบบไหนลักษณะแบบไหน ให้ไปศึกษาความรู้ได้
ค่ะ
แล้วนอกจากนี้ก็ยังสามารถที่จะไปนมัสการหลวงปู่บุญและหลวงปู่เพิ่ม
ค่ะ
ที่วัดกลางบางแก้วได้
อืม
พอเลยมานิดนึงก็ตลาดท่านาตลาดนี้แน่นอนว่าเป็นตลาดเก่าแก่ของอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐม
ค่ะ
แต่นุชลาฮะพี่หนุ่มจะบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณจะไปรับประทานอาหารที่บริเวณตลาดท่านาเนี่ยบอกเลยว่าอย่าไปเที่ยงตรง
ทำไมล่ะ
โอ้โหนุชลาฮะเสาร์อาทิตย์นะ แค่ 11 โมงนี่ ร้านเต็มแล้วฮะ เพราะว่าร้านที่ผู้คนนิยมไปรับประทานกันในช่วงตอนเที่ยงเนี่ยนะจะมีอยู่ร้านเดียวอะ
อืม ค่ะ
ร้านอื่นก็จะไม่มีคนไปนั่งอะแปลกมากเลยจากร้านเล็กๆนะเดี๋ยวนี้เขาเพิ่มมาเป็น3คูหาแล้วอะ
อ๋อ ค่ะ
คนก็ยังแน่นอีกอะ
อ๋อ
แล้วพี่หนุ่มจำได้วันนั้นไปเนี่ยนะก็สั่งกุ้งต้มยำ
อือฮึ
แล้วก็ยังมีอะไรปลาแดดเดียว
อา
แล้วก็ซื้อมาฝากเพื่อนด้วย
เหรอ
ไม่รู้เพื่อนได้รับประทานหรือเปล่าไม่รู้นะพี่หนุ่มก็ไม่ได้ถามเขาอ่ะ
ได้ทาน เพื่อนได้ทานอยู
เหรอแล้วทำไมน้องชลารู้อ่ะว่าเพื่อนได้ทาน
่ กับ เพื่อนคนนั้นก็เขาเองแหละ
ฮะ
อื
แหม
มีทวงบุญคุณออกอากาศด้วยนะแต่จะบอกว่าสิ่
เปล่าไม่ใช่คือจะเล่าฟัง
งหนึ่งที่อร่อยมากไม่รู้ว่าร้านเดียวกันหรือเปล่า
ครับ คือ
ขนมปัง
อ๋อตรงข้าม
ขนมปังอร่อยมาก
นี่กำลังจะบอกว่าเมื่อคุณรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วร้านนี้เนี่ยนิสลาฮะ
อือฮึ
ถ้าเป็นวันเสาร์ที่เด็กเขาไม่รับจองโต๊ะนะ
อ้าวเหรอ
จะมีคนโทรศัพท์ไปจองเพราะว่าอะไรเขาเรียกว่า walk in เนี่ยเยอะแล้วอะ
อาๆๆ
น้องนิสลาฮะแค่นี้เขาก็ล้นแล้วคนน่ะ
อา
แล้วพอช่วงบ่าย 2 โมงเขาหมดแล้ว
อืม
งั้นคุณต้องไปประมาณร้านเนี่ยเขาจะเริ่มเปิด 10 โมงแต่เราไปประมาณสัก
ค่ะ
10 โมงครึ่ง
อือฮึ
กำลังดีถ้าเที่ยงหรือไม่งั้นเนี่ยคุณเลยไปเลย
ค่ะ
ไปสักประมาณบ่ายโมงครึ่ง
อือฮึ
คนก็จะน้อยแล้วก็อย่างที่บอกที่น้องนิสลาบอกว่ามีขนมปังอร่อยนั่นล่ะตรงกันข้าม หรือจะไปซื้อส้มอุ้งส้มโอหรือจะไปเดินดูตลาดตลาดที่นี่สะอาดมาก
อืม ค่ะ
แล้วเขาจะมีของโบราณเนี่ยขายอยู่ 2-3 ร้าน เป็นพวกโทรทัศน์วิทยุอะไรก็แล้วแต่เครื่องไม้เครื่องโอ้เยอะ
อือฮึ ค่ะ
ที่เป็นของเก่าๆคุณชื่นชอบคุณก็ไปซื้อ
อ๋อ ค่ะ
เสร็จแล้วคุณออกจากที่นี่ปุ๊บที่ท่านาคุณไปไหนฮะผ่านองค์พระปฐมเจดีย์
ค่ะ
ต้องแวะไหม
เอาแวะสักนิดหนึ่ง
แน่นอนองค์พระปฐมเจดีย์เป็นหัวใจของจังหวัดนครปฐม
เนี่ยแหละที่บอกว่าไปไม่ถึง ใช่ไหมหลายคนบอกว่าโอ๊ยฉันไปนู่นไปนี่มาแต่หัวใจสำคัญของนครปฐมก็คือองค์พระปฐมเจดีย์
ใช่ ถูกต้องฮะ
ไม่ได้แวะกันไง
งั้นคุณต้องแวะที่นี่นมัสการพระร่วงโรจนฤทธิ์เนี่ยนะครับ
อา ค่ะ
เป็นสิ่งหนึ่งที่ผู้คนชาวจังหวัดนครปฐมให้ความเคารพนับถือมากเพราะว่าสองสิ่งที่คุณจะไปสักการะบูชาสิ่งนั้นก็คือองค์พระร่วงโรจนฤทธิ์
อือฮึ ค่ะ
สิ่งที่สองนั่นก็คือพระราช รีรังคารของรัชกาลรัชกาลที่ 6 ประดิษฐานอยู่ที่บริเวณใต้บัลลังก์ขององค์พระพุทธรูป
อืม ค่ะ
งั้นต้องแวะเลยไม่แวะนี่ถือว่าคุณไม่ถึง
ไปไม่ถึง
นครปฐม
ใช่นะคะ
เสร็จแล้วคุณไปถนนมาลัยแมน
ไปไหนอะ
เอ้าก็มานี่ไงอำเภอกำแพงแสนไงเห็นไหม
อืม
นี่คือเชื่อมโยงกันที่บอกให้เนี่ยคือเชื่อมโยงกัน
ค่ะ
ปุ๊บเนี่ยพอเชื่อมโยงปุ๊บคุณไปถึงอำเภอกำแพงแสนคุณเข้าไปที่วัด กำแพงแสนก่อนก็ไปดูเรื่องราวต่างๆความเป็นมาของ เมืองท้าวแสนปม
อืม
ดูการสร้างเมืองท้าวแสนปมว่าเรื่องราวต่างๆที่เขาเล่าขานเนี่ยคุณต้องไปชมในพิพิธภัณฑ์หลังจากคุณออกจากวัดกำแพงแสนปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณออกมาตรงไปปุ๊บเลี้ยวซ้าย
ค่ะ
ไปวัดรางหมันจากวัดรางหมันปุ๊บไปชุมชนบ้านห้วยกระบอก
ค่ะ
หลังจากนั้น7 กิโลเมตรถึงวัดไร่แตงทองหลวงพ่อหลิว
ค่ะ
กลับมาปุ๊บก็เลี้ยวไปที่บางเลนเห็นไหมครับกลับอีกหนึ่งเส้น
อ่ะ ค่ะ อืมนะคะ
ไปหนึ่งเส้นกลับหนึ่งเส้น
ค่ะ
เส้นนี้ไปเชื่อมที่ไหนทราบไหม
อ่า
นี่ไงบางบัวทองสุพรรณบุรี
เอานะคะ
เห็นไหมสุดยอดไหม
อ่าช่วงนี้เราพักกันก่อนเดี๋ยวช่วงหน้าเรามาเจอกันช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ
ครับ